สวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะมานะครับรีวิวเป็น Toyota นะครับ Revo คันนี้นะครับเป็นรถป้ายแดงนะครับผมนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เข้ามาติดตั้งหรือทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมนะฮะ นะครับเบื้องต้นนะครับคันนี้ก็เข้ามาเพิ่มเติมนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นเรื่องของกล้องถอยหลังนะครับผมซึ่งรถสูงนะครับ ควรจะต้องมีกล้องถอยนะครับเราติดตั้งตำแหน่งตรงมือเปิดนะครับด้านท้ายนะฮะ ได้อย่างลงตัวแล้วก็สวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะนะครับและเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า จอเดิมคู่ตัวนะฮะได้ทำการติดตั้งนะครับ เพียงแค่เสียบสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวนะครับเจ้ากล่องตัวนี้เลย ares carplay Touch นะครับผมนะฮะเสียบสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวนะครับง่ายๆเลยนะครับหน้าจอคู่ตัวรถนะครับของคุณนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับเล่นกันแบบง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่แชร์ Hotspot นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกเล่นนะครับความบันเทิงได้เต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทาง YouTube นะครับ Netflix นะครับหรือว่ามันจะมี Play Store ให้ท่านโหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่ท่านชื่นชอบได้เลยกันแบบง่ายๆนะครับ นะฮะตัวนี้เราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะฮะ ฟังเพลงออนไลน์ ฟังเพลงออนไลน์ นะ ประมาณนี้นะครับระบบก็จะประมวลผลให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ นะ คำสั่งเสียงใช้ได้นะครับ YouTube เล่นได้ตามปกตินะครับผม นะฮะตัวนี้นะครับ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะครับกล่อง Ares นะฮะ กล่อง Ares Carplay Touch นะครับผม นะฮะ เสียบสาย ยู เอส บี เส้นเดียวจบเลย นะครับจอคู่ตัวรถนะครับ สามารถเลือกเล่นกันแบบง่ายๆเลยนะฮะประกันไม่ขาดนะครับตรงนี้นะฮะ ทัชสกรีนแบบลื่นไหลนะฮะตรงนี้นะฮะ ใช้งานได้นะครับเหมือนเล่นมือถือเลย นะฮะ ทัชที่หน้าจอได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะ รวดเร็วนะครับ
ละครสามช่าวันนี้เสนอต่อศึกชิงนาง
อีกครั้งครับ
ข้ามชายแดนณบ้าน
กล้องถอยหลังนะครับ
อยู่ในป่าคนเดียว เป็นผู้ถือศีลตัดแล้วเรื่องโลกภายนอกวุ่นวาย อยู่ในป่าดีกว่าผู้ยงผู้หญิงก็ไม่ยุ่ง
สวยงามนะครับมุมมอง นะครับผม
นี่กูจริงๆไอ้สวยป่า
ความสนุกสุดมันที่ท่านผู้ชมรอคอย มาถึงแล้วครับ เราไปชม
แมปแผนที่นำทางใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้แต่เรายังไม่ได้ลงชื่อนะฮะเดี๋ยวใส่ Gmail ก่อน นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเล่นได้ตามปกติเหมือนมือถือแหละนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ นำทางไปเชียงใหม่ ระบบนะครับก็จะประมวลผลเช่นกันนะครับ ให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมนำทางนะฮะ ไปเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด
นะครับคันนี้อยู่ใน Revo นะฮะ revo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้าจอของคุณนะครับถ้าถ้าทำได้นะครับของคุณต้องเป็น Revo ตัวใหม่นะฮะแล้วก็ต้องมีระบบตัวนี้นะครับ ระบบ Apple CarPlay ตัวนี้รองรับนะครับผมนะฮะไม่งั้นทำไม่ได้นะครับ นะครับเจ้าตัวกล่องตัวนี้นะครับระบบก็ จะไป ซิงค์นะครับกับตัว Apple CarPlay ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับท่านที่สนใจคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้หรือว่าท่านใช้ Revo อยู่หรือรุ่นรุ่นรถรุ่นอื่นอยู่นะครับที่ที่มีนะครับตัว Apple CarPlay ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปเนี่ยนะครับ Benz บี เอ็ม นะครับ Porsche Cayenne หรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเรามี อุปกรณ์ตรงนี้รองรับสำหรับรถคุณนะฮะ วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับศูนย์ เก้า หนึ่งนะฮะฝากไว้ด้วย ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หก นะครับผม ทีแอนด์ท๊อป ซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์นะครับผมนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะ มันก็รวดเร็วนะครับ ใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับใช้จอคู่ตัวรถนะครับเพิ่มกล่องตัวเดียวนะครับผมมีราคาส่งให้นะ นะครับมีทั้งส่งและติดตั้งนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ